สวัสดีครับวันนี้ผม tactor eiei นะผม วันนี้นะผมก็จะมาทำคอนเทนต์ก็คือผมจะมากินของสีแดงในเซเว่นในงบห้าสิบบาทอันนี้ครับผมทุกคน ซึ่งวันนี้นะผมเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะทุกคนเพราะว่าเพิ่งเมื่อวานเพิ่งบินไปอเมริกาแล้วก็ไปบินต่อที่ฟิลิปปินส์แล้วก็บินต่อที่สิงคโปร์นะผมทุกคนเพิ่งกลับมาไทยวันนี้นะทุกคนมันอาจจะแบบเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง tactor eiei นะครับผมทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมนะครับถ้านั้นก็ไปดูคลิปกันเลยผมโอเคทุกคนอันดับแรกเราน่าจะซื้อเป็นน้ำนะทุกคน อุ้ย น้ำสีแดงก็มีเต็มแล้วทุกคน อุ้ย ดีโด้ทุกคน ดีโด้ราคาสิบสองบาทเหมือนเดิมเป๊ะทุกคนนะดูอันนี้เป็นรสชาติสตรอเบอรี่เหรอ เดี๋ยวผมจะดูนะว่ามีแบบว่าอะไรถูกกว่านี้ไหมนะทุกคน เอออุ้ยน้ำแดงน้ำแดงเลยอุ้ย น้ำแดงก็ ราคาสิบเก้าบาทเลยทุกคนดูดู ปะสิบเก้าบาทอุ้ยน้ำบิ๊ก น้ำบิ๊กก็สีแดงกว่าหน่อยทุกคนดูราคา สิบบาททุกคนถ้านั้นผมขออนุญาตเอาเป็นน้ำบิ๊กเลยกันนะเฮ้ยทุกคนสีแดงมันหายากที่ผมคิดแบบคือแบบขนมเนี่ยโซนขนมแบบไม่มีขนมสีแดงไงเอาดูดูดูเห็นปะ วันนี้มีอ่ะเนี่ยมาดูมาดูเนี่ยอันนี้มันก็ไม่น่าใช่สีแดงทุกคนมันน่าจะเป็นว่าสีเดียวกับอันนี้ทุกคนแต่มันแค่แบบเคลือบอันนี้ไว้อะทุกคน เอาดิสีแดงไม่มีเลยอะ เห็นปะ คือมันหาโคตรยากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามหาทุกคนทุกคนคือสีแดงผมหาแทบไม่เจอเดี๋ยวผมจะลองว่าเสี่ยงลองซื้อดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นสีแดงหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าแบบหาไม่ค่อยได้นะอันนี้จะเป็นทาโร่ราคายี่สิบบาทนะทุกคนตอนนี้งบที่ผมใช้ไปทั้งหมดก็คือสามสิบบาทครับทุกคนเหลือยี่สิบบาทนะเดี๋ยวเราจะไปหาต่อนะไปโอเคทุกคนอันนี้ผมได้อันนี้อย่างนะจะเป็นมาม่าโอเคนะทุกคนด้านในอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะเป็นซอสสีแดงนะถ้าแบบเราใส่เข้าไปเส้นในเป็นสีแดงนะทุกคนอันนี้ของคือของที่เราได้มาทั้งหมดนะรวมๆนี้คือห้าสิบบาทนะทุกคนก็คือนี้ราคาสิบบาทอันนี้ยี่สิบบาทแล้วก็มาม่าโอเคยี่สิบบาทนะทุกคนทุกอย่างก็คือรวมกันเป็นห้าสิบบาททุกคนผมได้มาสามอย่างนะเดี๋ยวผมก็อยากทำการไปจ่ายตังค์เลยนะครับผมทุกคนไปมาทุกคนผมจะมาต้มน้ำนะทุกคนมาแกะดูนะว่า ไอซอสด้านในมันจะเป็นสีแดงมา อันนี้เป็นหอกสีชมพูนะคือแต่ผมมั่นใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไอซอสเนี่ยไม่เป็นสีแดงนะทุกคนถ้าไม่ใช่สีแดงนะทุกคนยกเลิกติดตามผมได้เลยแต่ถ้าเป็นสีแดงทุกคนต้องกดติดตามในช่องผมถึงสองร้อย subscriber นะ
A few moments later.
โอเคผมทุกคนตอนนี้คือผมกลับมาถึงคฤหาสน์นะครับผมทุกคนแล้วก็นี่จะเป็นของที่ผมได้มาทั้งหมดจะมีสามอย่างนะดูเป็นอ่าน้ำแดงยี่ห้อบิ๊กนะครับผมแล้วก็จะเป็นมาม่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีแดงหรือเปล่าทุกคนแล้วก็จะเป็นมาม่าอายูโอเคนะไม่ใช่มาม่าโอเคนะผมทุกคนแล้วก็ของนี้นะผมน่าเป็นสีแดงนะครับผม นะทุกคนเมื่อกี้ผมพูดผิดนะอันนี้จะเป็นมาม่าโอเคนะผมทุกคนเป็นอันนี้นะผงนี้ผมไม่แน่ใจเป็นผมคือผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสีแดงแน่นอนทุกคนแล้วก็อันนี้พูดผิดนะนี่จะเป็นอาทารุนะมาอันดับแรกว่าจะเป็นไปกินเป็นน้ำบิ๊กนะครับผมน้ำแดงนะ โอ้ยเน้นๆนะเน้นๆนะ โอ้ยดู อือหือ หมูโคตรซ่าเลยทุกคน โอ้ย มาอะไรต่อดีเดี๋ยวเราขอกินสักรอบนะ อืม ซ่าเลยทุกคน มา เอาเป็นอันนี้เลยกันนะครับผมทุกคนเป็น ทาโร่นะครับผมอร่อยแซ่บเข้าเส้นนะครับผมเผ็ดมากนะโอ้โหเผ็ดมากซะด้วยประเด็นอะ
Wow!
เฮ้ย ไม่แต่สีมันก็ออกแบบไอ้สีแดงนะทุกคนดูดิเห็นปะ มันรู้สึกว่าเป็นแบบสีแบบสีแดงอ่อนๆนะทุกคนเห็นปะในกล้องน่าจะเห็นนะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะลองมาลองชิมกันก่อนนะทุกคนนะมาดูมันจะเผ็ดไหมที่เราเขาบอกกันบอกนะโอ้ยโอ้ ว้าวมา อือหืออือหือ ความเผ็ดมาด้วยทุกคน อืม อืม อืมโอ้โหเผ็ดเลย ว้าว อืม อืมอร่อยจัดมาทุกคนผมว่าอันดับต่อไปจะเอาเป็นมาม่าเลยกันทุกคนเพราะว่า มันเริ่มเผ็ดแล้วนะแล้วอันนี้คือน้ำผมบอกก่อนนะน้ำน้ำผมซื้อมาแค่กระป๋องเดียวนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ขวดเดียวทุกคนน้ำเหลือประมาณแบบนิดเดียวทุกคน มันไม่มีน้ำอื่นให้กินนะทุกคนผมต้องว่ารีบกินนะ เพราะเดี๋ยวสมมติว่าเราเผ็ดมากๆแล้วน้ำหมดคือซวยละมา เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยสีแดงแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นยังไงเป็นไงดูไหมเห็นได้ได้ได้ดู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  อาฮ่าสีแดงครับผมเป็นยังไง ดูเลยเทดูเลยอ่าทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะ สีแดงนะ ในกล้องน่าจะไม่เห็นนะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มเริ่มมืดนิดนึงนะตอนเนี้ยแต่ไม่เห็นหรือว่าไม่เห็นก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่คือตาจริงนี่คือเป็นสีแดงนะบอกไว้ก่อนเลย อ่าเห็นปะเห็นปะ น่าปะ อ่าดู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  อ่าดูดูเอาดูซ่อมกูดูอ่ะเห็นปะสีแดงนะ ผมขออนุญาตคนสักครู่นะ มาทุกคนตอนนี้คือผมคนเสร็จแล้วนะดู เห็นปะแต่ในกล้องมันอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยแบบว่าเป็นสีแดงนะแต่เอาจริงอะตาจริงมันเห็นว่าสีแดงอ่อนๆนะทุกคนเพราะว่าบางทีมันอาจจะเริ่มมืดแล้วนึงนะตอนนี้นะสีมันเลยว่าอ่อนๆนิดนึงนะมาเราจะลองชิมมานะ อืม อืมอืม เฮ้ยถือว่าอร่อยใช้ได้อยู่นะ ดูเน้นๆนะ สีแดงนะเป็นแบบว่าเป็นสีแดงอ่อนๆนะทุกคนแต่ก็ถือว่าเป็นสีแดงนะ อืม อืม อืมอร่อยจังเลยทุกคน มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะทุกคน พอกินได้อะ ดู อัลลาฮ่าฮ่า เน้นๆเน้นๆเลย โอ้ย อืม อืม อืมจะเร็วทุกคน คุณแม่กินน้ำบิ๊กนะ อืม เน้นเลย ซ่าเลยทุกคนน้ำเนี้ย เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อเผ็ดมากแล้วไม่มีน้ำกินนะทุกคนมา อร่อยเซฟนะครับผมทุกคนโอ้ย เผ็ดไม่ไหวเลยว่ะเอาจริงเลย อืม เดี๋ยวขอพักความเผ็ดก่อนนะมาทุกคนเดี๋ยวผมจะย้ายมากินตรงนี้นะทุกคนเพราะตรงนู้นเริ่มมืดแล้วตรงนี้จะจะมีแสงไฟนิดนึงทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะน้ำอยู่ตรงนี้ทุกคนปะ นิดเดียวแล้วอ่ะ มา มาม่าต่อเลยแล้วกันเนี่ยอาจจะให้ดูก่อนมาม่าเหลือเดี๋ยวค่อนข้างจะเยอะแบบว่าปานกลางนะปานกลางนะไป โอ้โหตอนนี้แบบเริ่มเผ็ดแล้วจริงเลย เอาคำน้อยๆก่อนเอาเอาขออนุญาตคำน้อยๆนะ อืม อืม อ่า ยังทนได้นะทุกคนแต่แบบขออนุญาตกินน้ำสักนิดนึง อืม โอ้โหทุกคนดูดิน้ำหกได้ไงวะ โอ้โหทุกคนเสียดายเลยอ่ะ ผมอยากกินนะแต่แบบน่าจะมีเชื้อโรคทุกคนคือผมคนรักสะอาดนะผมไม่อยากพูดเลยหรอก มาน้ำต่อ แซ่บ ว้า อุ้ยอ่ะ ฮ่า อืม เผ็ดไม่ไหวเลยทุกคน ออกจากเลยทุกคน มา ผมขออนุญาตหยิบทาโร่สักครู่นะทุกคน มาทุกคนต่อให้ทาโร่แล้วกันดูน้ำทุกคน จะหมดแล้วอ่ะ อ่า โอ้ยยายขอร้องเลยอย่าตกอย่าตก ต่อเลยครับผม โคตรเผ็ดเอาจริงตอนเนี้ย อืม อืมอืม อืม มันแต่ว่ามีความเผ็ดหวานๆนะทุกคน เอ๊ะ ไฟดับอ่ะโอ้คนถือกล้องใช้การไม่ได้แบบเนี้ยต้องไล่ออก อืม เอ้ยทำดีเออมา อืม อืม พูดเดียวนะ โอ้ย ตุ๊กแกมาทุกคนเมื่อกี้ ทุกคนผมน่าเริ่มทนไม่ไหวทุกคนตอนนั้นผมขออนุญาตจบคลิปไปตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน แล้วของวันนี้ไงผมก็ต้องกินให้ได้นะทุกคนแต่ว่าดูมันน่าจะบินไปซื้อน้ำแดงที่ฟิลิปปินส์นิดนึงนะทุกคนนะ <laughs> มาทุกคนผมขออนุญาตจบคลิปตรงนี้แล้วกันทุกคนดูน้ำดิไม่เหลือแล้วอะมันทนไม่ไหวตอนนี้ มันต้องรีบบินไปซื้อน้ำมาตอนนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามมาช่อง tactor eiei นะครับทุกคนแล้วก็คลิปหน้าอยากผมทำคอนเทนต์แนวไหนหรือว่าอยากกินแนวแบบว่าอยากกินสีไหนกันทุกคนสามารถเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนเออ